การที่จะถามตัวเองเนี่ยว่าเราเป็นคนชอบแฟนแบบไหน หรืออยากจะมีคู่แบบไหน ให้กลับมาดูครับว่าเรามีทิศทางชีวิตไปยังไง 2 คือระดับปัญญา ระดับความดี ถ้าในทางธรรมเนี่ยเขาก็จะบอกว่าปัญญาเสมอกันไหมศีลเสมอกันไหมความดีนะครับศีลก็หมายถึงความดีของเรานั่นแหละและในระดับเดียวกันไหมแล้วก็ทิศทางของชีวิตเนี่ยมันไปหรือว่าสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันไหมแล้วที่เหลือเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันซะทีเดียว มันสามารถแตกต่างกันได้ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะชอบเที่ยวทะเล แต่แฟนคุณอาจจะชอบเที่ยวภูเขาก็ได้ เป็นรสนิยมที่ชอบกินอาหารอีสาน แต่แฟนคุณอาจจะชอบอาหารยุโรปก็ได้ ความแตกต่างตรงนี้ไม่ได้เป็นตัววัดนะครับว่าคู่ของเราจะเหมาะสมไหม รสนิยม นิสัยใจคอ มักจะไม่ค่อยเหมือนกัน เราสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ และมันจะทำให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยสมดุลด้วย แต่ที่มันไม่สมดุลอย่างที่ผมบอกไป ปัญญาระดับเดียวกันไหมศีลความดีความงาม ความชั่วในระดับเดียวกันไหม ทิศทางชีวิตครับไปในทิศทางเดียวกันไหม หน้าที่การงานไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แต่ทิศทางของชีวิตที่อยากจะเดินทางไป มันไปในทิศทางเดียวกันไหม เรื่องนี้ลองกลับมาถามตัวเอง และลอง list ออกมาดูนะครับว่าคุณอยากจะมีชีวิตคู่แบบไหน หน้าตาประมาณไหน คุณกำลังจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตครับ